สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมสร้างรายได้ BigBot Affiliate โปรแกรม โปรแกรมที่ หนึ่ง มีชื่อว่า BigBot เอ ไอ License โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างรายได้เสริม หรือต้องการสร้างเป็นธุรกิจโดยใช้ต้นทุนต่ำ เหมาะสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีเวลาน้อยแค่ไหน หรืออยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างอิสระ และที่สำคัญโปรแกรมนี้ไม่มีเพดานในการสร้างรายได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม BigBot เอ ไอ License กันก่อนนะครับ ว่าโปรแกรมนี้สร้างรายได้ได้อย่างไร BigBot เอ ไอ License นะครับคือโปรแกรมที่จะช่วยให้คุณสร้างรายได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณนะครับใช้งาน BigBot เอ ไอ Pro แล้วเกิดความประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน ความสามารถที่ครบครัน ที่ได้รวบรวม เอ ไอ ไว้ในตัวเดียวกว่า ยี่สิบสอง บริการ ทั้ง เอ ไอ Chat และ เอ ไอ Art ใช้งานง่ายเก่งภาษาไทย และตอบโจทย์ทุกความต้องการ รองรับการใช้งานที่หลากหลายในราคาที่จับต้องได้ หรือระบบ support ต่างๆของ BigBot เอ ไอ เพียงแค่คุณนำความสามารถต่างๆที่คุณประทับใจโพสต์ลงโซเชียลมีเดียที่เราเล่นอยู่ จะทำคลิปรีวิวก็ได้ โชว์ผลงานที่สร้างจาก BigBot เอ ไอ ก็ได้ หรือแม้แต่บอกต่อแบบปากต่อปากกับเพื่อนที่กำลังสนใจใช้งาน เอ ไอ ให้มาลองใช้ BigBot เอ ไอ ผ่านโค้ดโปรโมชั่น หก หลักของเรา และเมื่อเพื่อนนะครับ Subscribe Package Pro เราก็จะได้รับรายได้หรือคอมมิชชั่นทันทีครับ ผมขอยกตัวอย่างการโปรโมทของน้องโอม เด็กฝึกงานของ BigBot เอ ไอ นะครับ น้องโอมก็ได้เริ่มต้นจากการทำช่องในโซเชียลต่างๆ แล้วก็นำผลงานที่สร้างจาก BigBot เอ ไอ เนี่ยนำไปโปรโมท ผลที่เกิดขึ้นนะครับก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่องของน้องนะครับ แล้วน้องเนี่ยก็ทำเพียงแค่แนะนำหรืออวดผลงานต่างๆที่สร้างจาก BigBot เอ ไอ แล้วน้องก็ฝากโค้ดโปรโมชั่น หก หลักของน้องไว้ท้ายคลิป แนะนำให้เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยลองใช้ BigBot เอ ไอ ดูนะครับแล้วเมื่อเพื่อนนะครับหรือผู้ติดตามของน้องโอมเนี่ยทดลองนะครับใช้งานไปแล้วเนี่ยเกิดความชอบ และมีการ Subscribe Package Pro เกิดขึ้นนะครับน้องโอมก็จะมีรายได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับก็เป็นวิธีการที่ผมเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนดูนะครับจะเห็นเลยว่าการสร้างรายได้นะครับจาก BigBot เอ ไอ สามารถสร้างรายได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วคุณจะได้อะไรจากการโปรโมท BigBot เอ ไอ เรามาดูกันครับเมื่อเพื่อน Subscribe BigBot เอ ไอ Package Pro แบบรายเดือนจำนวนหนึ่งคน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เจ็ดสิบ BigBot Point และเมื่อเพื่อน Subscribe Package BigBot Pro แบบรายปีจำนวนหนึ่งคน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจำนวน เจ็ดร้อย BigBot Point หนึ่ง BigBot Point เท่ากับ หนึ่ง บาท คุณสามารถสร้างรายได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเลยนะครับ ตัวอย่างการสร้างรายได้ต่อที่ หนึ่ง จากการโปรโมทของคุณ เมื่อมีเพื่อน Subscribe BigBot Package Pro แบบรายปีจำนวน หนึ่งร้อย คน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เจ็ดหมื่น บาท และเมื่อมีเพื่อน Subscribe BigBot Package Pro แบบรายปีจำนวน หนึ่งพัน คน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงถึง เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียว นี่เป็นเพียงแค่การสร้างรายได้ต่อที่ หนึ่ง จากโปรแกรมนี้เท่านั้นนะครับ ยังมีการสร้างรายได้ต่อที่ สอง อีก เรามาดูกัน หากเพื่อนของคุณที่ Subscribe BigBot Package Pro จากโค้ดโปรโมชั่น หก หลักของคุณ แล้วมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้แบบเดียวกันกับคุณ คุณยังสามารถสร้างรายได้จากการโปรโมทของเพื่อนคุณได้อีกด้วยนะครับ รายได้ต่อที่ สอง ของโปรแกรมนี้เรียกได้ว่าเพื่อนขายได้เราได้ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพกันชัดๆนะครับ เมื่อเพื่อนของคุณโปรโมท BigBot และขาย BigBot Package Pro แบบรายเดือนได้ หนึ่ง คน เพื่อนของคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เจ็ดสิบ BigBot Point ส่วนคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปด้วย ยี่สิบ BigBot Point ครับ และหากเพื่อนของคุณโปรโมท BigBot เอ ไอ และขายแพ็กเกจ Pro แบบรายปีได้ หนึ่ง คน เพื่อนของคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เจ็ดร้อย BigBot Point ส่วนคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปด้วย สองร้อย BigBot Point ครับ ผมขอยกตัวอย่างรายได้ต่อที่ สอง อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติเพื่อนของคุณขยันและมีความตั้งใจอย่างจริงจังในการสร้างรายได้ บวกกับการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โปรโมทและขายแพ็กเกจ BigBot Pro รายปีได้จำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อนของคุณจะมีค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น BigBot Point ส่วนคุณก็จะมีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปด้วยอยู่ที่ สองหมื่น BigBot Point ครับ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างการสร้างรายได้จากการโปรโมทของเพื่อนคุณในเลเวลที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ คุณยังสามารถสร้างรายได้จากการโปรโมทของเพื่อนคุณได้ถึง ห้า เลเวลเลยทีเดียว และที่สำคัญการสร้างรายได้ทั้งต่อที่ หนึ่ง และต่อที่ สอง คุณสามารถรับรายได้อย่างต่อเนื่องทุกครั้ง เมื่อเพื่อนมีการ Subscribe BigBot Package Pro นะครับ ย้ำนะครับ รายได้หรือคอมมิชชั่นจะอยู่ในรูปแบบของคะแนนสะสม BigBot Point หนึ่ง BigBot Point เท่ากับ หนึ่ง บาท คุณสามารถแลกเป็นเงินสด หรือแลกเป็นสิทธิประโยชน์มากมาย คุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คลิป เจ็ด ประโยชน์ที่อยู่ใต้ล่างวิดีโอนี้นะครับ อยากเริ่มต้นสร้างรายได้กับ BigBot เอ ไอ License ต้องเริ่มต้นอย่างไร เรามี สาม ขั้นตอนในการเริ่มต้นดังนี้ครับ หนึ่ง คุณจะต้องเป็นสมาชิก BigBot เอ ไอ Pro จะเป็นแบบรายเดือนหรือแบบรายปีก็ได้ ขั้นตอนที่ สอง คุณจะต้องเข้าไปสร้างโค้ดโปรโมชั่น หก หลักที่หน้าเมนูโปรไฟล์เพื่อใช้สำหรับการโปรโมทหรือส่งให้กับเพื่อนที่สนใจใช้งาน BigBot เอ ไอ สาม โปรโมท BigBot เอ ไอ จากสิ่งที่คุณชอบในสไตล์ที่เป็นคุณ ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆที่คุณเล่น พร้อมแชร์โค้ดโปรโมชั่น หก หลักของคุณลงไปในโซเชียลด้วย ยิ่งคุณโปรโมทมาก ยิ่งมีโอกาสมาก ซึ่งคุณสามารถดูตัวอย่างการโปรโมท BigBot เอ ไอ ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วการสร้างรายได้ BigBot เอ ไอ License เหมาะกับใคร เรามาดูกันเลยนะครับ หนึ่ง เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการสร้างรายได้เสริม โดยที่ไม่ต้องการกระทบกับการเรียน สอง เหมาะสำหรับพนักงานประจำที่ต้องการสร้างรายได้เสริม แต่มีเวลาน้อย สาม เหมาะสำหรับแม่บ้านที่ต้องการสร้างรายได้เสริมจากที่บ้าน อยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างรายได้ได้ สี่ เหมาะสำหรับคนที่สนใจธุรกิจออนไลน์ต้นทุนต่ำแต่อยากมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ห้า เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในการใช้ เอ ไอ และต้องการสร้างรายได้จากการใช้งาน เอ ไอ เรามาดูข้อดีของโปรแกรม BIGBOT AI License กันนะครับ ว่าโปรแกรม BIGBOT AI License มีข้อดีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันครับ ข้อดีที่หนึ่ง คุณสามารถสร้างรายได้ได้จากทุกที่ทุกเวลา ข้อที่สอง มีต้นทุนต่ำมากหากเทียบกับการลงทุนในธุรกิจอื่นๆ ข้อที่สาม สร้างรายได้ได้ไม่จำกัด ไม่มีเพดานในการสร้างรายได้ ข้อที่สี่ สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องทุกครั้งเมื่อเพื่อนต่ออายุใช้งาน BigBot Pro ข้อที่ห้า สร้างรายได้จากเครื่องมือ เอ ไอ ที่ใช้งานอยู่แล้วเป็นประจำได้ เรามาดูข้อควรระวังของโปรแกรม BIGBOT AI License กันบ้างนะครับ ว่า BIGBOT AI License มีข้อควรระวังอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง ต้องมีความรู้และความเข้าใจในการสร้างรายได้ด้วยโปรแกรม Affiliate ข้อที่สอง ต้องจริงจัง ขยันอดทนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ข้อที่สาม ต้องมีความสม่ำเสมอและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สี่ รายได้ขึ้นอยู่กับความพยายาม ยิ่งลงมือทำมาก ยิ่งมีโอกาสสร้างรายได้ได้มากครับ ข้อที่ห้า ต้องมีวินัยในตัวเอง แบ่งเวลาในการสร้างรายได้ที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้ สรุปแล้ว BIGBOT AI License คือโอกาสในการสร้างรายได้ง่ายๆ ที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้ไม่จำกัด หากคุณขยันและมีความตั้งใจ บวกกับการมีกลยุทธ์ที่ดี คุณสามารถสร้างรายได้จากโปรแกรมนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้จากโปรแกรม BIGBOT AI License ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนพบกับความสำเร็จที่ตั้งใจไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ